สมัยที่อาตมายังเป็นเด็กนะ เวลาขึ้นรถเมล์เนี่ย ไม่ค่อยเห็น คนแก่ ผู้หญิงท้องหรือว่าเด็กตัวเล็กๆเนี่ยยืนนะ แม้รถจะแน่นยังไงก็ ไม่ค่อยเห็นคนเหล่านี้เนี่ย ยืน เพราะว่า มีคน ลุกให้ที่นั่งนะ ให้กับเด็ก ให้กับคนแก่ ให้กับ คนท้อง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว โดยเฉพาะ รถไฟฟ้าที่อาตมาสังเกตเนี่ย ยิ่งวันไหนรถ มีคนเยอะเนี่ย ก็จะเห็น เด็กบ้าง ผู้หญิงท้องบ้างคนแก่บ้างยืน คนที่นั่งอยู่ก็ เป็นหนุ่มก็มี แข็งแรงก็มี แต่ไม่เห็นมีใครนะ ลุกเพื่อให้ที่นั่งกับ คนเหล่านั้นเลย อันนี้มันก็เกิดขึ้นไปทั่วนะ ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยหรือกรุงเทพอย่างเดียว ที่ไหนที่ไหนก็เป็น เมื่อเร็วๆนี้เขามีการทดลองอันหนึ่งที่น่าสนใจนะ ในกรุงมิลาน ประเทศอิตาลี ตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆเนี่ยรถไฟฟ้านี่ก็แน่นขนาดเลย แล้วเขาก็ลองให้ผู้หญิงที่คล้ายๆตั้งครรภ์เนี่ย ขึ้นรถ ก็บอกว่าเธอต้องยืนนะ ไม่ค่อยมีใครลุกให้ที่นั่ง แล้วจู่ๆเนี่ยก็ ให้มีคนที่แต่งตัวเป็นแบทแมน เข้าไปใน รถไฟฟ้า แบบไม่ตั้งตัวเลยนะ ไม่มีการประกาศ แล้วก็สังเกตปฏิกิริยาของผู้คน ว่าจะมีใครมีน้ำใจ ลุกให้ที่นั่งกับผู้หญิง ที่ท้องหรือเปล่า เขาทำงี้หนึ่งร้อยสามสิบแปดครั้งนะ และได้ตัวเลขที่น่าสนใจ คือถ้าไม่มีแบทแมน ไปอยู่ใน รถไฟฟ้าเนี่ย ก็จะมีคน ลุกให้ที่นั่งกับผู้หญิงท้องเนี่ย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่ามีแบทแมนโผล่เข้าไป แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนี่ คนที่ลุกให้ที่นั่งกับผู้หญิงท้องนี่ก็เพิ่มเป็นสองเท่าเพิ่ม คือเกือบ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นความแตกต่างที่มีนัยสำคัญนะแสดงว่าแบทแมนเนี่ย มีส่วนนะในการที่กระตุ้นให้คนเนี่ย เกิดมีน้ำใจ ลุกให้ที่นั่งกับผู้หญิงท้อง เขาก็อธิบายว่าเนี่ยเวลา มันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คนเรารู้สึกสะดุดเนี่ย คนเราก็จะหันมาสนใจสิ่งรอบตัวมากขึ้น แล้วก็ไวต่อความต้องการของคนที่เขากำลังเดือดร้อน หมายความว่าเวลาอยู่บน รถไฟฟ้าเนี่ย คนอาจจะใจลอย หรือว่าคุยกัน หรือว่าดูมือถือ แต่พอมีแบทแมนโผล่เข้ามา คนส่วนใหญ่ก็จะพาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ที่ใจลอยมันก็สะดุดเลยนะ ที่พูดคุยกันก็สะดุด ที่กำลังไถมือถืออยู่ก็สะดุดเลย แล้วก็หันมาสนใจ บรรยากาศรอบตัวก็คือในรถไฟฟ้า และพอเห็นผู้หญิงท้องก็เกิดมีน้ำใจ ไวต่อความทุกข์ความเดือดร้อนของเขา พอมีน้ำใจแล้วก็เป็นยังไงก็เลย ลุกให้ที่นั่งนะ กับผู้หญิงท้อง อันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะ ซึ่งก็มีน้ำหนักนะเพราะว่าคนเราเนี่ย เวลาใจลอยเนี่ย ไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบตัวนะไม่ค่อยรับรู้อะไร คนแก่ คนหิวโหย ผู้หญิงท้องที่กำลังยืนอยู่บนรถ แต่พอความคิดที่มันล่องลอยไปมันสะดุดเนี่ย จิตกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมารับรู้สิ่งรอบตัวบนรถก็เห็นคนเขากำลังยืน ลำบาก ก็เลยเกิดน้ำใจมีเมตตา แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย คำอธิบายเท่านี้อาจจะไม่พอนะเพราะว่า ถ้าเป็นถ้าไม่ใช่แบทแมนแต่เป็นตัวอื่นนี่ก็อาจจะไม่มีผลมากขนาดนี้นะ การที่ให้แบทแมนเนี่ยโผล่เข้ามาใน รถไฟฟ้าเนี่ย มันมีความหมายด้วยตรงที่ว่าแบทแมนเนี่ยก็คือ คนที่เสียสละ คนที่มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัว คนเราทุกคนมีใจใฝ่ดีนะ พอเห็นแบทแมนเข้าเนี่ยไอ้แบทแมนนี้ก็เป็นเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็ไปกระตุ้นใจใฝ่ดี ทำให้อยากจะช่วยเหลือ เกิดความเห็นใจคนอื่นที่ทุกข์ยากเดือดร้อน แล้วก็อยากจะช่วยเหลือเขา คนเราเนี่ย บางครั้งใจใฝ่ดีมันก็ เก็บตัวนะ ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่จนกว่าจะมีสิ่งกระตุ้นแบทแมนก็เป็นตัวกระตุ้นใจใฝ่ดีให้ทำงาน ก็เลยอยากจะช่วยเหลือ หรือว่าเต็มใจที่จะช่วยคน แต่ว่าคนเราเนี่ยมันไม่ใช่มีใจใฝ่ดีอย่างเดียวมันมีจิตที่คิดเห็นแก่ตัวด้วยนะหรือจิตที่คิดถึงแต่ตัวเอง จิตที่คิดถึงแต่ตัวเองเนี่ย มันจะคอยหาข้ออ้าง เพื่อตัวเองเนี่ยจะได้สบาย เช่นเวลานั่ง บนรถไฟฟ้าเนี่ยหรือบนรถเมล์เนี่ย แม้จะเห็นผู้หญิงท้องเห็นคนแก่ แต่ก็หาข้ออ้างเพื่อตัวเองได้ไม่ต้องลุก เช่นไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้ชายหลายคน เขาก็นั่ง ไม่ได้มีน้ำใจอะไรเลย มันก็เลยเกิดความคิดว่าเนี่ยขนาดเขายัง แข็งแรงกว่าเราเขายังไม่ลุกให้เลย แล้วเราจะลุกทำไมนะอันนี้ก็เป็นข้ออ้างของจิตที่คิดถึงแต่ตัวเอง ไอ้จิตที่คิดถึงแต่ตัวเองถ้าปล่อยให้มัน เป็นใหญ่ในใจเราเนี่ย เราก็จะไม่มีน้ำใจเลย แต่ว่าคนเราเนี่ยมีใจที่ใฝ่ดี งั้นถ้าเกิดว่ามีสิ่งใดที่มากระตุ้นเร้าใจใฝ่ดี มันก็อาจจะมีกำลังเหนือจิตที่คิดเห็น คิดถึงแต่ตัวเอง จากความอยากสบาย ก็กลายเป็นใจที่พร้อมจะลุกให้ที่นั่ง แบทแมนนี่มันทำหน้าที่นี้แหละนะ คือสิ่งที่กระตุ้นให้ใจใฝ่ดีทำงานมีกำลังเหนือ จิตที่คิดถึงแต่ตัวเอง นะ งั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้จักแสวงหาสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นใจใฝ่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีน้ำใจ อย่างเช่นเวลาเราเห็นคนกำลังช่วยเหลือ ผู้เดือดร้อนที่หาดใหญ่เนี่ย คนนี้ก็ไป เป็นจิตอาสาคนนั้นก็ช่วยให้เงินทอง ให้ข้าวปลาอาหาร เราเห็นใครทำดีใจเราก็ อยากจะ ทำดีเหมือนเขามั่งเพราะว่าเรามีใจใฝ่ดี งั้นถ้าเรา พยายามแสวงหาสิ่งรอบตัวเราที่ กระตุ้นให้ใจใฝ่ดีมันทำงานเนี่ยเราก็จะเป็นคนมีน้ำใจ เราจะไวต่อ ความเดือดร้อนของผู้อื่น นะไวต่อความมีน้ำใจที่คนอื่นเขาแสดงออกต่อผู้ทุกข์ยาก แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรา แวดล้อมตัวเองด้วย สิ่งที่ สามารถจะเป็นข้ออ้างให้กับจิตที่คิดถึงแต่ตัวเอง จะทำอะไรก็เห็นแต่ข้ออ้าง เขาไม่เห็นทำอะไรเลยแล้วเราจะช่วยเขาทำไม นะ หรือนักปฏิบัติธรรมเนี่ย แทนที่จะเห็นแต่ คนที่ขยันหมั่นเพียร เพื่อกระตุ้นให้เกิดความวิริยะ ก็ไปเห็นไปมองแต่คนที่เขา ไม่ค่อยกระตือรือร้น ตื่นสายไม่ขยันทำไม่ขยันปฏิบัติ ก็เห็นแต่คนเหล่านี้แหละเพื่อจะมาเป็นข้ออ้างว่าเนี่ย เขายังไม่ขยันเลย นะเราจะขยันไปทำไม นะหรือเขาทำได้เราก็ทำได้เขาขี้เกียจเราก็ขี้เกียจบ้าง อันนี้เพราะมันเป็นการ ส่งเสริมจิตที่คิดถึงแต่ตัวเอง แต่ถ้าเราพยายามแวดล้อมตัวเองด้วยคนที่เขาขยันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เราก็จะเกิดความอยากจะทำความดีเพราะว่าใจใฝ่ดีมันถูกกระตุ้น อันนี้เราก็ต้องรู้จักแสวงหาสิ่งแวดล้อม หรือเข้าหาสิ่งแวดล้อมที่มันกระตุ้นใจใฝ่ดีด้วย อย่าอย่าไปเปิด เปิด เปิดช่องให้จิตที่คิดถึงแต่ตัวเองเนี่ยมัน มีกำลังเหนือใจที่ใฝ่ดี เอาเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังก็ให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โตปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป พระโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย เตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน อิทิคายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน นุภาเวนาด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนาด้วยอนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนาด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลาย ทุกเมื่อเธอ